สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะค่ะ ผู้อยู่ในและอยู่ทางต่างประเทศ ก็กลับมาพ้อกับเราสองคนอีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้ <laughs> ปีนเขาอยู่บ้านนี่แหละจ้ะพี่น้อง ปีนเขา หาผักหวานเนาะ มารออีกส้นฟังทั้งหนึ่ง จากสิมานบ่ล่ะพี่น้อง มึง สั้นขนาด ปีนไปแล้วกันมึงจ้ะพี่น้องไปนี่เราไปหา ต้นเบิ่งเนาะสิยังมีบ่ สิมีผักหวานปงให้เราได้เก็บบ่เนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีครับ พอแล้วพี่น้องต้นน้อยๆตำ
โอ้ ปงอย่างยาวเลยพี่น้อง ป๊าด
ไม่ได้ขึ้นยากเลย
เอาขึ้นนะ ทั้งนี้ก็สิเป็นแต่ผักหวานต่อนะฟังทั้งนี้เนาะ
นี่ นี่ต้องเป็นบ่อเก่า
ถ้าไฟบ่ไหม้มันก็สิใหญ่อยู่ แต่ว่าถ้าไฟไหม้ก็บ่ใหญ่คือเก่าล่ะ เบิ่งปีนี้สภาพปีนี้พี่น้อง ปลาเพก
ตรงนั้น เป็นต้น
สิเลี้ยวหายากแน่แล้ว แม่นบ่น้อพุ่นน่ะ
นี่ล่ะ
แม่นอีหยัง เบิ่งไกลๆดูพี่น้อง พูนเห็นบ่ โอ
โอ้โหตรง้นั้น
โอ้
พูดอะ ดูสวยเลย
พี่น้อง ต้นผักหวานนั่นน่ะจ้ะลองดู ปาดเอเล่เลยบัดน่ะ จัดไป โอ้ เอเล่เลย
ครับครับครับพี่น้อง
โอ้ยยุงคือหลายแท้มื้อน่ะ
เนาะ
โทษโทษโทษพี่น้อง นี่ มีผักหวานน้ำกัน
ได้แกงแท้ได้แกงแท้บัน
คงดีอยู่ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาแนวมาแย่ดอกมดแดงก็ได้ เปล่าไปลงไป เฮ็ดงานต่อ อืมพี่น้องเอ้ย
งามครับ
<laughs> อืม ใกล้กันนี่ดีกว่าโอ้คุณ โอ้ งามคักขนาดเลยคุณ ผักหวานพุ่ม โอ้ย หัวอ่อนเลยเนี่ย
เนาะนี่สองหยด
กำลังแตก เขาหมองนี้เพิ่นก็สิเอิ้นว่าโคกผักหวานเนาะบ้านนี้เอิ้น
อืม
ถ้าว่าโคกผักหวานนี่ฮู้จักกัน คนไทบ้าน ก็สิเป็นผักหวานโตหลาย ตะกี้ต้นมันก็หลายเด้
ไฟไหม้กันเลย
มันตาย มันตายไปนับออกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
กำลังงามเลย
อืม ตาก็สิเลี้ยวหา เลี้ยวหาพุ่มมันเห็นหลาย ย่างนี่ก็คอยย่างระวังเอาเด้อ หาหมองเป็นต้น โอ้ยปรุงหน่อยหนึ่งอยู่
โอเค โอ้ผมไม่หยอดกันนะ
โอ้ เอาถึงบ่ละพ่อ
โอ้
เก็บอย่างยากซะต้นน่ะ คนเดียว อยู่ผู้เดียว ต้นสูงเอายากอยู่นะ เอาต้นต่ำดีกว่า
อืมพ่อจ้ะ
บ่อันตรายพร้อม ปงดีพร้อมเนาะ
อืม
<laughs> งามคักเลยพี่น้อง มึงยอดผักหวาน สุดยอดเลย อ่อนเอเละ อื้อหือ ไปต้นคุณตัวแม่นบ่
ว่าแม่น
นี่สีทองเนาะอันนั้นสีสีเขียว โอ้
สีเขียว
หากินต้นตั้มนี่แหละพี่น้อง โอ้อีกหลายอยู่เด้ ผักหวานพุ่ม ต้นนี้อยากปงก่อนต้นนั่นอยู่ ใบใหญ่กว่ากัน เก็บไปมื้อนั้นหนึ่งโอ้แซ่บโอ้หม่องสำคัญพี่น้องเอ้ยพุ่น ป๊าดโธ่ งามเอเล่คือเก่าจ้ะ โอ้
โอ้พี่น้อง
ต้นนี้ก็เพราะต้นนี้ ต้นนั้นก็เพราะต้นนั้น ต้นน้อยๆนี่ ถ้าบ่เด็ดไว้มันก็สิแก่เด้ โอ้ เอเล่
อืม
สิได้เปลี่ยนถุงเจ้า เต็มแล้วถุงเลยนะ เด็ดออกเด็ดต้นยอดมันออกให้มันปรุง
ปงเลย
งั้น งั้นก็บ่ปรุงให้กินดอก มันก็สิแก่ไปแล้วก็เลี้ยวเลย โอ้ ต้นนึง อ่อนๆนี่ต้นนี้ โอ้ยต้นนั้นก็แก่แล้ว อ่อนจังซี่แหม
โอ้ย
ไม่
ก็ได้อยู่
เมื่อยบ่ ฮะ ปีนต้นผักหวานเนี่ย
น้ำน้ำตัวนี้ก็น้ำ
ถ้าไฟบ่ไหม้ก็ย่างง่ายอยู่เด้เนาะ
งานแค่มือ
มึนใบไม้ โอ้ยแต่ละต้น งามงามอีหลีเลย ต้นละเป็นกำกำ
โอ้ โอ้ไปไหนตัวไหนเนาะ หมดวันดี
เปลี่ยนถุงเลยติ ถุงนั้นเต็มดอนบ่
เต็มเลย
สมัยตะกี้หม้องนี้นะมันเคยมีต้นใหญ่สามสี่ต้น แต่ยายวาดเป็นเด็กน้อย โอ้ยเอเหล่เลยพี่ต้นนี่ ต้นนั้นกำลังปง หอมงามเนาะป่ะ บักใหญ่เลย
อืม
อืม อ่อนเอเล่ โอ้ยปงงามคือกันพี่น้อง
เป็นบาง
ต้นนั้นก็กำลังปง โอ้โห งามแฮง อ่อนเอเล่เลย อืม อืมยุง ยุงก็สิเจาะคน โอ้ย กำกำลังอ่อนๆเลย เบิ่งนะ ว่ามันสิบ่หมานก็หมานคือเก่าเนาะ ว่ามันเพิ่นเก็บไปเบิดแล้ว อืม รอให้มันใหญ่ก่อนจะมาเอาอีกไหมใช่ เงินใบอันนี้แล้วใบ
พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว นี่ความมันแดงกัน
อืมคอยไปก่อนเด้อแดงแม่น
เป็นอะไรกันเอ็งอีเลย
แม่น ไปนี่ไปนี่มีแต่ต้นมันล่ะ จัดการ มานอีกแล้ว
งาน
มื้อนี้ก็ได้ ว่ามันสิบ่มานก็มานคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ้ปวปวแท้ โอ้หมดแดงเฝ้า โอ้ยผมนี่พี่น้อง เพราะว่าเขตมันอยู่ไกล เก็บก่อนเถอะ อืมหมดแดงกระไรบัดนี้ ไปขึ้นขาคนยาวไง หมดสม แต่ว่าห้างจักอยู่ไส ย่างไปย่าง ลึกคือคัก แต่ว่าพอแล้วก็คุ้มค่าคัก
นี่ใบเขียวใบน้อย
แต่เป็นผักหวานเขียว เนาะ
ข้างล่างใบมันกรอบ มีแต่หวานต้นต่ำ
ปรุงหน่อยนึงแต่ มันบ่ได้ขึ้นต้นเมื่อยเด้อการย่างเมื่อย ย่างจนคอแห้งแล้ว ไม่เอาเลย
เมื่อยยังมันเมื่อยถึงต้นนี่พี่น้องเลย
นอนเก็บพุ่น
ก็ที่ย่างหอดแต่ละ ก็สิเหลียวเห็นต้นต่ำเลย
คักเนาะเก็บผักหวานก็ได้นอนเก็บเอาโอ้ คักแน่เนาะ งามๆเลยเนี่ย ปรุงแบบนี้แม่
พี่น้องเอ้ย
อืม
มันเอาไปแล้วมันปงไหมมันเอาไปแล้ว
โอ้ โอ้ มันมาเก็บก่อนเนาะอืม
คือหนังหัวใบมันโดนเต็มเลย
ถ้าย่างขึ้นบัดนี้สิย่างลงพี่น้อง ย่างอวยลงก่อน ปงจนว่า ว่ามาเก็บสิแก่เด่น
อืม โอเคเราตรงนี้
ผักหวานป่าธรรมชาติเนาะ เราก็เก็บไปตามที่มาพอละ หยอดอ่อนเอเล่ก็มี
ลิงก็อันกันเนาะ
มันแสบเลย มันมัน เอาละ แล้วก็กระโปรงไม่หมด อืม <laughs> นี่เต็มกับปันนั้น
พี่น้องพ่ออีกแล้วอย่า
เป่าเลยดิ
คักไปก่อน
อืม ต้นใดก็เอเลี่เอารถเนาะ
นี่ล่ะ
อ่ะ อ๋อ <laughs> เหียนบักแง่บักแง่เลยมัน
เอาเนาะพอหรอก
เอาจวดจวด
ขาดแต่ไข่มดเนาะบ่ได้หาเอาแนวมาแย่ลืม
หมอมาเลย เก็บมานอนก็ได้ เออ เดี๋ยวนั่งใส่ล่ะพี่น้อง
พออีกแล้วพออีกแล้ว
<laughs> นั่งใส่เอาเลย โอ้ยปรุงดีให้ เด้อมาเก็บผักหวานก็พอว่าเขตพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ <laughs> บ่คิดว่าสิมานปานนี้ ไปบ่เบิดซะแม่
ทั้งตัวใหญ่บ่ได้ไปเบิ่งซ้ำติ
บ่ไปเบิ่งเลยบ่มีแฮงหยัง
เบิดแห้งก่อนนะพี่น้องเอ้ย
เอาต้นน้อยนี่ก็ยังบ่เบิดอยู่ แต่ต้นน้อยก็ยังบ่ทั่วอยู่เด้นั่นแหม อ่า
อีกตัวนึงพี่น้องนี่ใกล้ๆกัน
สองกำมันเด้อ
นี่ ต้นกระพง หลายยอดดิโอ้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 
ยังดีนะ ห้ามซ้ำ ออกออกดีดี อืมเปิดออกข้างล่างเฮ็ดจางพาข้าง โอ้ย ตั้งแต่ตากออกฮอดพุ่นที่เท่าพุ่น
ปวดแม่นเบิดเลย
โอ้ย
เอาเอาไปกัน
ยังงามเลย
เก็บง่ายหลายประวันทั้ง
ปงดีพร้อมนะ เอาอย่างนี้คือบ่เอา
เฮ้ยเอาบ่เห็น
โอ้ย แต่นายแท้
เป็นว่าก็ได้เป็นกรรมไม่ได้เนาะ
แต่ว่าก็ได้หลายคือเก่า มาปงปงตัวทั้งล่าง ปาดคือได้หลายแท้
นอนครับ เป็นโลเลย
ยอดผักหวานเฒ่าเจ้ามาเบิ่งกระดักกระดอแท้พุ่น
เดี๋ยวเก็บน้อย
ปา ด เบิ่งพี่น้องเด้อ แต่ละยอดแหม กระดอกกระเดียแท้เก็บเทิงๆให้แหน่พี่
ป๊า
เออ
ด
ไปงมอยู่
แกงเสียบได้พี่น้องเนาะ
โอ้ย
เอาไปให้มันแตกอีก
หักโปะโปะเอาโลด
เอาไปให้มันแตกอีก เอ
เอ
๊
อยอดผักหวาน ปรุงดีให้เลย มันเมื่อยน้ำยางหรอกพี่น้องยางเกิดบ่ถึงกับว่าไก่ ตะวันเป็นหินเนาะมันเลยยางยาก
ลบกลับไปกลับมาอยู่
หอกหลอกแหกแหลกอยู่นี่ หินน่ะยางยากพลาดไปเจ็บเลย พื้นเรียบนี่หายากแล้วพี่น้อง เป็นหินอย่างเดียว
เอาเห็นมากำมันเลย
ถ้าหกๆเดี๋ยวบ่เห็นหม่องไปเอารถ มาคักมาเนี่ยจากต้นนี้ก็ได้พี่น้อง เบิ่ง แต่ละยอด ครับ โอ้ยมาเฮ็ดให้อ่อนซ้อนแท้ เบิ่งปะ เก็บ ไฟปลาเขียดก็เก็บอยู่ทั้งนึงคือกัน เก็บอยู่คนละหม่อง เดี๋ยวเจ้า เป็นลมแท้ๆละ
อ่อนอีหลีเลยพี่น้อง
ตากะสิลายเพราะว่าแดดออกแห้ง <laughs> อืมติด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 กันเลย คงดีอีหลีเนาะ โอ้อ่อนซ้อนว่ะ ปงจังเสีย คนค่าเฮ็ดเวียกเลยบ่ทันมีผู้ใดขึ้นเขา อ๋อ ฟังกลับไปจั่งใด แต่ละต้นที่มันเจ้าเก็บยากเนาะ <laughs> ได้นั่งเก็บอ๋อ โหดโหยอีหลีเด้เนาะเฮ้ย ปาดคือเหลี่ยมดีงามคักมือ มันเป็นยอดผักหวานบ่นี่
แม่น
<laughs>
หมานคักพี่น้อง
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง คงสิถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วล่ะจ้ะมื้อนี้ ว่าสิมาเลาะแป๊บหนึงพี่น้องแต่ว่าเห็นหลายๆก็อยู่โดนเติบอยู่ ผักหวานมันคงงามละให้นี่แต่หยอดใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆอยู่พี่น้อง
แม่นพี่น้อง
อือ
เหลี่ยมยาบยาบอยู่
อ่อนแห้งคักอีหลีเนาะ
ก็จะได้จัก
บ่คิดว่าสิโศกสิมันแห้งปานนี้
จักโลครึ่งเดียวเนาะ
<laughs> ก็ ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทางใดก็ซอย เด้อเด้อจ้าซอยกดไลค์กดแชร์ เข้ามาเบิ่ง ยายบาทก็พอมาเขตในการเฮ็ดคลิปเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็สิมีเวลาแน่ขึ้นเขานะจ๊ะเพราะว่าเวียกทั้งให้ก็บางๆไปแน่แล้วเนาะเฮา
แม่น
เหลือแต่คนมันเท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็ ต่อไปนี้ก็สิเป็นแง่ไข่มดแดงว่ะ
เนี่ย
แต่ว่าวันนี้หาหั่งจนว่าแล้วพี่น้องพ่ออยู่สามสี่หั่งหันอยู่กับบ้านน่ะมาแง่เนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวหน้าจังค่อยสิมาแง่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้องเมื่อยแล้ว
ไปครับ